สวัสดีครับ พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์พิพนิจแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ไบเทคบางนาครับ ตั้งแต่ฮ101 จนถึง 104 นะครับ มีการจัดงานนะครับ FAST AUTO SHOW และไม่ใช่ FAST AUTO SHOW อย่างเดียวครับ ปีนี้พ่วงมาด้วยคำว่า EV Expo ครับ นั่นก็คือการที่จะมีรถ EV เข้ามาในงานนี้ด้วยครับ คือ Fast Auto Show and EV Show ปีนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูครับว่าภายในงานจะมีบูธไหน รถยี่ห้ออะไรมาโชว์ในงานบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจตามผมมาเลยครับ ก็ก่อนที่จะเข้างานนะครับ งานนี้ผมต้องบอกว่าเป็นการเข้างานฟรีนะครับ นอกจากเข้างานฟรีแล้วเนี่ย คุณยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแต่ละอย่างในแต่ละวันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นนะเข้ามาในงานเนี่ยลุ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าอันนี้ซื้อรถนี่นะครับ พบกับรถมือ 2 มีรถมือ 2 ด้วยนะ แล้วก็ฝั่งนู้นนี่ คุณแค่มาเข้างานร่วมงานนะครับ คุณก็จะลุ้นเลยนะ บัตรสตาร์บัค1,000 บาท วันละ 5 รางวัลนะ แล้วก็จะมีซื้อรถนะลุ้นทอง 100,000 บาทนะครับ ทุกวันนะ มีรางวัลที่เป็นยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็ชุดทำความสะอาดของแม็กควายนะเรียกว่าเป็นยี่ห้อชั้นนำแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือตัวฮ103นะครับ ซึ่งเป็นประตูกลางประตูใหญ่ของงานนะครับ ก็จะเข้ามาประตูนี้นะครับ คุณเดินมาถึงปุ๊บเนี่ย คุณเข้ามาปุ๊บเนี่ย ปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดสติ๊กเกอร์นะเขาอยากนับคนว่าแต่ละวันเนี่ยเข้ามายังไงบ้างนะครับ คุณมาถึงนี่คุณเจอนี่ก่อนเลย บูธมาสด้านะครับมาสด้านะครับแน่นอนครับตอนนี้จะเป็นรถรุ่นอื่นไปไม่ได้นะครับ ก็คือตัว Mazda 2 นะครับตัว Minor Change นะครับก็มีเอามาโชว์ด้วยนะอยู่ในบูธนะ เดี๋ยวลองตามผมมาเรื่อยๆเลยแล้วกันว่ามีบูธอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็นอกจากทาง Mazda นะที่จะมี Mazda 2 นะครับเข้ามาโชว์แล้วก็ยังมีตัว CX-8 นะครับ CX-30 หรือว่า CX-3 รถรุ่นอื่นๆ line up ของ Mazda เข้ามาก็จะเจอ Mazda ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูธอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยอย่างคันเนี้ย2ใหม่นะครับ หน้าตาใหม่โฉบเฉี่ยวอัดออปชั่นเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโอกาสได้ไปขับไปทดสอบกันเนี่ยกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ นะครับ อันนี้ดูมานะอ่ะถัดมานะเลี้ยวมาทางซ้ายก่อนเลยนะครับ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็น แบรนด์ MG MG ตอนนี้ชูในเรื่องของความเป็นรถไฟฟ้านะครับ หรือว่า MG EV Family นะครับ ก็มาหมดเลยนะ ZS EV นะครับ MG4 นะ รวมไปถึงตัว Maxus 9 อันนี้ก็เอามาโชว์ด้วย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยรถที่เป็นไฮบริดอย่างตัว VS ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ นะครับ โปรโมชั่น 0% นาน 48 เดือนเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น 859,000 บาท อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้นะ ถัดมานี่ ZS นะครับ ตัวที่ ขายดีตัวหนึ่งของทาง MG นะ รวมไปถึงรถสันดาปนะครับ 0% 48 เดือน MG5 นะ อันนี้ก็เอามาโชว์ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วพอเดินตรงมาสุดปุ๊บ บูธใหญ่เลย Toyota นะครับ Toyota ก็มาทั้ง New Corolla Altis ที่เป็นตัว Minor Change ตัว Model Year 2023 เพิ่มออปชั่นปรับจอปรับนู่นปรับนี่เข้ามาให้นะครับ อันนี้ก็มีมาโชว์ด้วยนะ รวมไปถึงตัว Yaris นะครับ Veloz Ativ นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Toyota Cross นะครับ อันนี้ก็มาโชว์ในงานนี้ด้วยนะ ฝั่งโซนทางนี้ก็จะเป็นรถ Passenger Car นะครับ ถ้าหันหน้าเข้าบูธเนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะเป็น Passenger Car หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก๋งนะครับ หรือว่า SUV หรือว่า Crossover ต่างๆนะครับ ก็อยู่ฝั่งโซนซ้าย ส่วนถัดมาอีกอันนึงนะครับ ก็เป็นรถเพื่อการพาณิชย์แล้วก็กระบะดัดแปลงก็อย่างตัว Hilux Revo D Z Edition นะครับ อันนี้ก็มีมาโชว์ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นบูธตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Toyota ถัดมานะต่อจาก Toyota นะครับ ก็จะเป็น Subaru นะครับ จะเป็นบูธ Subaru นะครับที่มาโชว์ Subaru นี่ก็เรียกได้ว่ามาครบทุกรุ่นนะครับ line up เข้ามา มุมถัดจาก Subaru อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ในแต่ละวันนะครับ จะมี Sexy Car Wash นะจะมี Sexy Car Wash อยู่มุมนะครับด้านในสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไปเช็คเวลาอะไรต่างๆกันได้ว่าจะมีกิจกรรมตอนไหนนะ อันนี้ก็เดินมาจนสุดนะครับ สุดเสร็จปุ๊บนะเลี้ยวขวาปุ๊บ ขวามือเราก็จะเป็นบูธวอลโวนะครับรถจากสวีเดนนะแล้วก็จะเน้นตอนนี้เน้นในเรื่องของรถที่เป็นEV เยอะขึ้นนะครับ หรือว่าอย่างน้อยๆจะต้องเป็นไฮบริดแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยก็จะขายเฉพาะรถที่เป็น EV ล้วนนะครับ ถัดมานะครับตรงข้ามกับบูธวอลโวนะครับ ฝั่งซ้ายมือผมตรงนี้ก็จะเป็นรถแต่งนะครับ รถแต่งต่างๆ ก็จะมีการเอารถแต่งมาโชว์มาไฮไลท์เด็ดๆ นี่อย่างคันนี้นะครับ NSX นะวันนี้เขาก็ยังไม่ล้อมนะ อีกหน่อยมาก็ต้องล้อม แต่ว่าจริงๆนะพวกนี้ผมบอกก่อนว่าอย่าไปโดนรถเขานะครับ ในมารยาทในการดูเขานะครับ ตัวนี้สวยงามทีเดียวนะ แล้วก็จะมีการโชว์มาก็มาดูรายละเอียดต่างๆ ได้ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาตัดกลับมาอีกนิดนึงนะบูธวอลโวก็ถือว่าใหญ่ ฝั่งซ้ายมือนี่เลยสำหรับตอนนี้ใครที่มีลูกนะครับ เป็น baby อยู่นะครับ ก็จะมีคาร์ซีทรวมไปถึงรถเข็น แล้วก็อุปกรณ์สำหรับเด็กอ่อนนะครับ มาโชว์ในงานแล้วก็จำหน่ายด้วยในราคาพิเศษนะครับ ก็มาจากในเครือคิดโดนะครับมาดูกันได้นะ ตรงนี้ก็จะมีแบรนด์หลากหลายแบรนด์นะครับ แยกออกมาตรงนี้นะครับ ตรงข้ามมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นรถโบราณนะครับ ก็เอารถโบราณประวัติต่างๆ เอามาโชว์นะครับ อันนี้ก็เอามาจากทางฝั่งของทางฟอร์มูล่านะเป็นการร่วมมือกันหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ แล้วก็ตรงหน้าผมตรงนี้ตอนนี้นะไฮไลท์ก็คือตัวบูธมิตซูบิชินะครับ ซึ่งจะมีรถต้นแบบเดี๋ยวมิตซูบิชิเดี๋ยวมาเจาะกันอีกทีหนึ่งนะครับในบูธนี้เดี๋ยวมาเจาะอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีรถต้นแบบก่อนที่จะเปิดตัวมิตซูบิชิไตรตันใหม่นะครับ อันนี้ก็ให้มาดูคร่าวๆก่อนว่าในงานมีอะไรบ้าง ถัดจากมิตซูบิชินะครับ อ้อมเข้ามาฝั่งซ้ายมือติดกับมิตซูบิชิซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบูธอีซูซุ นะครับ Isuzu ก็เอารถรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น New X Series นะครับซึ่งมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็มาโชว์แล้วก็ขายด้วยนะครับ รวมไปถึง Mu X นะครับ อันนี้ก็มาโชว์กันบูธก็ใหญ่ทีเดียวนะสำหรับทาง Isuzu นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ เดินเข้ามาประตูใหญ่ฮอ103 ไฮไลท์อยู่บน stage ก็คือตัว Mazda 2 ใหม่นะครับ ก็จะมีเอารถ Mazda 2 มาแต่งในหลาย ๆ รุ่นนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่นด้วยนะครับ การตกแต่งอะไรต่างๆนะครับ ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูคลิปได้นะครับสำหรับทาง Mazda นะ ถัดต่อจาก Mazda นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นบูธของ Mercedes-Benz โดยบูธ Mercedes-Benz เนี่ยนะครับ เป็น dealer มาออกงานก็คือตัว Benz BKK บางนานะครับ ก็เอารถไฟฟ้าเข้ามาโชว์ ไม่ว่าจะเป็นตัว EQS นะครับ ตัวนี้เอามาเป็นไฮไลท์เลย รวมไปถึงนะ ถ้าจะบอกว่ารถที่แพงที่สุดในงานตอนนี้น่าจะเป็นคันนี้ครับ Maybach นะครับ นี่เอา Maybach มาโชว์ในงานเลยอ่ะนะ Mercedes Maybach นะครับ ตรงนี้ นะ ครับ ตรงข้าม Mercedes-Benz นะครับ ก็จะเป็นเริ่มเป็นรถ EV แล้วนะครับ ซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ BYD นะครับ แล้วก็เอารถมารอการเปิดราคาอย่างเป็นทางการอีกอึดใจรอ วันนี้วันที่มาเนี่ยยังไม่เปิดราคาอย่างเป็นทางการ วันนี้คือวันที่5นะครับเป็นงานวันแรกของงาน Fast Auto Show and EV Expo นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธตรงนี้ ถัดจากตรงนี้แล้วนะครับ ตัดโซนตรงด้านนี้นะครับ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจ นะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่มีการ ทดสอบรถในฮอ นะที่ทดสอบรถในฮอโดยเอารถ EV มาทดสอบในฮอตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลาน test drive นะรถ EV ส่วนใน test drive นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ test drive ในฮอแล้วก็ที่พิเศษคือไม่ใช่รถสันดาป เป็นรถ EV นะครับ ใครอยากจะมาลองขับรถ EV นี่ ซึ่งจะมีจอดอยู่ให้ลอง test drive นี่หลากหลายรุ่นเลย อย่างตัวนี้ Mustang Mach-E นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีให้มาลองนะครับ Lexus นะตัวนี้ เอามาด้วย MG4 ก็มี นะครับ รวมไปถึงนะ รถตัวแรงอย่างแบรนด์ Audi นะครับ โอ้ มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้ลองด้วย นะก็สามารถมาลองได้นี่ ตัว e-tron นะครับจากทาง Audi Tesla นะครับ นี่ Tesla ออกมาด้วย Neta นะ น่าจ่าย ครับ รถตู้โฟล์กที่เป็น EV นะ Good Cat ตัว GT ด้วย นะครับEQ มาด้วยอ่ะ EQS อ่ะ เอามาให้เราขับอ่ะ โหใจถึงมากๆนะ C40 โอ้ CP ตอนรถไฟฟ้า กระบะบรรทุกไฟฟ้า นะ อันนี้น่าสนใจ คันนี้น่าสนใจนะ คุณดูนะ ลามันอาจจะเล็กๆนะ ดูวนๆ คือจริงๆอ่ะ ลองเอา feeling เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าขับด้วยความระมัดระวังนะ ก็จะมีให้เซ็นเอกสารก่อนนะ ใครสนใจก็มาลงทะเบียนมาลองขับกันได้ครับ
ส่วนอีกโซนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนะครับก็คือโซนรถมือสองนะครับซึ่งโซนรถมือสองเนี่ยจะมีหลากหลายเต็นท์พูดง่ายๆนะภาษาชาวบ้านเลยก็คือเต็นท์รถมือสองเนี่ยมาออก ซึ่งทางเจ้าของงานจะการันตีว่ารถที่มาขายในงานนี้จะไม่มีชนหนัก ไม่มีไฟไหม้ไม่มีจมน้ำคือรถจะไม่มีปัญหา ถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วรถมีปัญหา เจ้าของงานการันตีรับซื้อคืนในราคาเต็ม อันนี้มั่นใจได้นะครับ แล้วก็รถที่ผมไม่พาเดินเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ รถเนี่ยเขาจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนหมด สมมติวันนี้ขายได้พรุ่งนี้เปลี่ยนรถคันใหม่เข้ามานะครับ5วันนี้นะครับก็จะมีรถสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมา คุณสามารถมาดูได้เลยนะว่าคุณอยากได้รถรุ่นไหนเรทราคาไหน มาเดินอยู่ในโซนรถมือ 2 ตรงนี้ได้เลยครับในงาน Fast Auto Show and EV Show ครับ